การที่เป็นเกมฮิตนะ300เอาคูณ30สวัสดีค่ะกลับมาพบกับช่องเหมียวเหมียวสล็อตกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเล่นเกม Genie Wish นะคะ โอเคปะ เรามาเริ่มกันเลยกับพร3ข้อของจินนี่นะทุกคน เรามีทุนนะคะทั้งหมด 1,700 บาทนะ เราจะเริ่มสักบิด10 บิด30เลยปะ ลดดีกว่า ลดสัก10ดีกว่านะคะทุกคนจะได้ไม่เจ็บมาก ตอนนี้นะคะจินนี่นะคะ กลายเป็นเกมฮิตนะทุกคน แบบเห็นมาหลายอาทิตย์แล้วแหละ แต่ว่า ยังไม่เคยได้ลองเล่นเลย ก็เลยว่าจะลองเล่นดูนะคะ เอาสวยสิครับ ยังไงครับเกมฮิตยังไงครับจินนี่ฮะ ขอแตกหน่อยได้ไหม โอ้ยสร้อยหัวใจน่าจะมาช่อง2นะ ยังไงยังไง ยังไง ยังไงยังไง ยังไงสวย ก็มาดิ เอาดิคะผมมา สุดจัด ไป การหมุน ไปคูณ5เลย เอาดิ สวยจัดมา คูณ10 คูณ15มาแล้วมา โอ้โห มาคูณ20คูณ25แล้วมา เอาดีบวกฟรีเพิ่มอีก2สมกับแล้วที่กับการที่เป็นเกมฮิตนะ300เอาคูณ30เกินไปหรือเปล่า เกินไปหรือเปล่าคะ900อะทุกคนมา คูณไปแล้ว35นะตอนนี้ โอ้โห ได้มา 1,482 บาท สมแล้วกับการที่เป็นเกมฮิตนะ การเข้า free spin เกมจินนี่นี่เป็นอะไรที่แบบ สุดยอด ได้มารวมทั้งหมด 3,000 บาท โอเค เดี๋ยวเราขอกดเล่นๆไปก่อนนะทุกคน ฮ้ย โอ้โห หนูว่าจะได้เข้าฟรีสักรอบ โอ้โห ทุกคน เอาเป็นเลขตัวกลมๆดีกว่านะคะ ถ้าเลขตัวกลมๆก็ได้มา เฮ้ย อะไรครับเนี่ย อะไรครับเนี่ย จะมาอีกหรือเปล่า จะปิดคลิปแล้วนะ อายลงไปแล้ว โอเค โอเคทุกคน ก็ถือว่าแบบเป็นเกมที่ เกมฮิตนะ เพิ่งได้ครั้งแรกที่เล่นเกมจินนี่แล้วได้เข้า free spin นะทุกคน โอ้โห สุดยอดนะ ถ้าเราทำ bet สูงๆหน่อยนะ อันนี้แค่ bet 30 บาทนะ โอ้โห มิน่าล่ะเขาถึงเล่นกันนะทุกคน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าดีกว่าค่ะ คลิปนี้นะคะขอลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กันด้วยนะ โอเค แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย